กฎแห่งความสุขชีวิตคนเราตอนนี้มีแต่ความทุกข์ค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรามีเรื่องอะไรมากมายที่เราต้องเครียดเจอปัญหามากมายในโลกข้างนอกก็ทุกข์พอแล้วค่ะแต่วันนี้เราจะทำยังไงให้ใจของเราสุขใจของเราสงบค่ะ 1. ไม่คาดหวังอะไรจากใครทุกครั้งที่เราคาดหวังเราอยากให้คนนั้นเป็นแบบนี้คนนี้เป็นแบบนั้นเราจะรู้สึกทุกข์ใจมากๆเลยค่ะเพราะเราไปคาดหวังในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้กลับมาคาดหวังในตัวเองดีที่สุดค่ะ 2. ให้อภัยและปล่อยวางการพูดว่าให้อภัยอ่ะมันง่ายใช่ไหมคะแต่ถ้าทำได้คุณมีความสุขทันทีค่ะและการที่เราบอกว่าให้เราปล่อยวางในสิ่งที่คนเคยทำร้ายเราอะนะใช่ค่ะเพราะการที่คุณโกรธเกลียดแค้นชีวิตคุณต่างหากที่หนักที่ถ่วงดังนั้นใครที่ทำอะไรไม่ดีกับเราเราจะปล่อยวางความโกรธความเกลียดความแค้นแล้วก็ให้อภัยคนที่เคยทำร้ายเราให้ได้คุณจะมีความสุขแน่นอนค่ะ 3. ไม่ยุ่งกับเรื่องของคนอื่นทุกครั้งที่เราเหนื่อยทุกครั้งที่เราเจอปัญหามากมายเพราะว่าเราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากเกินไปค่ะกลับมายุ่งแค่เรื่องของตัวเองแค่คนในครอบครัวก็พอแล้ว 4. ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครคุณรู้ไหมคะว่านิสัยของคนเราที่ทำให้เขาเหยียบตัวเองกดตัวเองเอาไว้เพราะเขาชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่มีกว่าดีกว่าเก่งกว่าเปรียบเทียบให้ตายยังไงคุณก็ไม่เคยเห็นว่าตัวเองดีค่ะกลับมาชื่นชมตัวเองกลับมาเห็นค่าในตัวเองและคุณจะไม่อยากเปรียบเทียบกับใครและข้อสุดท้ายค่ะมีความเมตตากรุณาชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่เราได้เมตตาตัวเองแล้วก็เมตตาคนอื่นเมตตาคนที่เรารักแค่นี้ชีวิตคุณก็มีความสุขแล้วค่ะไม่โกรธไม่เกลียดไม่อิจฉาไม่ริษยาไม่เปรียบเทียบกับใครชีวิตคุณจะยิ้มได้กว้างขึ้นกว่าเดิมใจคุณจะเบามากขึ้นกว่าเดิมแค่นี้คุณก็มีความสุขมากขึ้นแล้วค่ะด้วยรักครูซ่า